พวกกู้ภัยต่างๆมูลนิธิต่างๆที่ลงไปช่วยกันเนี่ยผมชื่นชมมากนะ ไม่มีเงินเดือน ไม่มีตำแหน่ง ไม่หวังความเจริญก้าวหน้าแต่ไปด้วยหัวจิตหัวใจ แต่มันต้องมีศูนย์บริหารจัดการ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหรือจะเป็นท่านรัฐมนตรีก็ได้ต้องมีศูนย์บริหารจัดการเขาจะพักกันตรงไหนกู้ภัยก็ไม่ใช่หุ่นยนต์โรโบคอปนะครับเขาจะพักกันตรงไหนจะเบิกน้ำมันได้ตรงไหนจะเอาข้าวไปแจกตรงไหนตรงไหนเป็นโรงคลังโรงเสบียงนะครับคุณหมอ ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนแล้วครับหลังจากเหตุการณ์นี้นะ โรงพยาบาลเนี่ย ต้องเอาเครื่องสำรองไฟไปไว้บนดาดฟ้าแล้ว นะครับ คนไข้ให้ออกซิเจนอยู่ให้เครื่องช่วยหายใจอยู่ การไฟฟ้าตัดไฟน็อกแล้ว น้ำมันในภาวะวิกฤต ผมว่าเครื่องปั่นไฟต้องไปไว้บนดาดฟ้าแล้ว นะครับแล้วก็ต้องทำดาดฟ้าไว้สำหรับให้เฮลิคอปเตอร์ลง นะครับ